สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะสาวนุ้ยวิรวันเพชรแก้วค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมปราโมทหลงละเริงนะครับ พิธีกรนะครับสองท่านนะครับ ในงานนี้เลย Amazing Robusta at Chumphon ปีที่ สาม นะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ซึ่งงานนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนนะฮะจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดชุมพรค่ะ
นอกเหนือจากนั้นนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครับ
และต้องบอกว่าในงานนี้จะคึกคักคลึกครื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ต้องนี่เลยนะคะ ขอบคุณในส่วนของสถานประกอบการต่างๆ เพราะงานนี้มีเยอะมากทั้งอาหารและกาแฟ
เยอะมากจริงๆ คือถ้าใครที่ได้มาครั้งที่สองนะครับ งานนี้มากกว่าเป็นเท่าๆตัวเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ห้ามพลาดนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ สามสิบเอ็ด มีนาคมไปจนถึง
วันที่ สอง เมษายนนี้ครับ ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงเช้านะฮะ ถึงเวลาประมาณ สามทุ่มครับ
สิบเอ็ด โมงนะคะ จนถึง สามทุ่มทุกวันเลยค่ะ แล้วก็นะคะกลางคืนนะคะมีศิลปินเยอะมากนะคะเริ่มต้นคืนแรกสามสิบเอ็ด
ศิลปินคืนคืนแรก
มีนาคม
ลุลา
สามสิบสอง ไม่ใช่นะคะหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
เมษายนค่ะ
หนึ่ง เมษายน กวางเอบินอมอล
และคืนสุดท้ายนะคะ สอง เมษายนค่ะ
เบลวริศรา
เย้นะคะ แล้วก็ช่วงกลางวันนะคะ กิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะที่จัดขึ้นนะคะ
ใช่แล้วครับ
จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ที่จุดร้อยแรงแหล่งใต
และที่สำคัญนะครับ
้
มีจุดเช็คอินนะครับ เยอะแยะมากมายด้วยกันนะครับ งานนี้ครับ
ต้องเดินกันให้ทั่ว ต้องชิมกันให้ถึงนะคะ สามวันนี้ห้ามพลาดจริงๆ กับ Amazing Robusta at Chumphon อย่าลืมนะคะ มาโอมากาเสะมา Coffee Talk แล้วก็ร่วมกิจกรรมต่างๆ มากมาย พร้อมลุ้นรางวัลด้วยค่ะ
ได้เลยครับ
แล้วเจอกันที่สวนอาภากรเกียรติวงศ์กับงาน Amazing Robusta at Chumphon นะคะ